แต่เดิมตรงนี้จะเป็นโรงเลื่อยนะครับเนี่ยเขารื้อออกแล้ว ก็เลยเห็นเจดีย์ชัดเจนเลยนะ อ๋อแต่เดิมเนี่ยปิดปิดหมดเลยมองไม่เห็นจะต้องเดินไปด้านนี้ สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อยู่ภายในสนามกีฬานะสนามกีฬาจังหวัด วันนี้มีโอกาสได้มาพักผ่อน ก็เลยว่าจะมาวัดร้างที่คุ้นเคยอ่ะที่เราเคยเดินทางมาเที่ยวอ่ะ ผมว่าจะไปวัดมหาทลายแต่ตอนนี้ เขาปิดรั้ว มีการก่อสร้างอยู่นะก็เลยเข้าไปไม่ได้ ซึ่งวัดมหาทลายเนี่ยจะเป็นวัดที่ มีประวัติว่าเป็นสถานที่ผนวดของรัชกาลที่หนึ่งนะแต่เป็นวัดสมัยอยุธยานะครับ เหลือผนังเพียงด้านเดียว นะก็เป็นซากปรักหักพังอย่างนี้แหละอันนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะเนี่ยตรงเนี้ย วัดโพเผือก อยู่ด้านหลังอนุสาวรีย์นายขนมต้ม อันนี้ก็เป็นวัดร้างสมัยอยุธยา ใกล้ๆกับวัดใหญ่ชัยมงคลก็ปรากฏวัดร้างอีกวัดหนึ่งซึ่งผมก็เคยพาเดินทางไปดูแล้วเนาะ ชื่อว่าวัดยักษ์ แต่เดิมเนี่ยจะอยู่ภายในโรงเลื่อยนะครับ ตอนนี้โรงเลื่อยเขาปิดกิจการไปแล้ว ตอนนี้ก็เปิดเผยให้เห็นแล้วนะ เผื่อบางท่านจะยังไม่เคยไปดู เดี๋ยวจะพาไปอันนี้ผมออกจาก สนามกีฬา แล้วเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายไปทางวัดใหญ่ชัยมงคลนะ วัดร้างมีหลบซ่อนอยู่ตาม ซอกซอยต่างๆเยอะนะเดี๋ยวจอดตรงเนี้ย เนี่ยซอยอโยธยาหนึ่งทับแปดอ๋อเปิดเผยหมดแล้วครับ เดี๋ยวเออตอนนี้เขาลงเรื่อยเขาออกหมดแล้วเดี๋ยวผมจอดตรงนี้แล้วกัน ตอนนี้รื้อออกหมดแล้วนะ โอ้เปิดเผยชัดเจนแล้วนะครับ มาง่ายแล้วแต่เดิมเนี่ยโอ้โหแบบ เป็นเจดีย์ที่ ลึกลับอ่ะหาไม่เจอกันอ่ะแต่เดิมอ่ะ นี่เห็นชัดเจนเลย
ก่อนหน้านี้เจดีย์วัดยักษ์จะอยู่ภายในโรงเลื่อยที่มีการเช่าพื้นที่ในการดำเนินกิจการ ต่อมากิจการได้ปิดตัวลงและปัจจุบันได้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออกทั้งหมด จึงเผยให้เห็นเจดีย์โบราณสมัยอยุธยาองค์นี้ วัดยักษ์เป็นวัดร้างสมัยอยุธยาตั้งอยู่ภายในซอยอโยธยา หนึ่งทับแปด หลงเหลือซากเจดีย์โบราณมีลักษณะเป็นเจดีย์ทรงระฆังทรงสูงที่ปรับเปลี่ยนสืบเนื่องมาจากเจดีย์ทรงระฆังแบบลังกาในพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เจดีย์วัดยักษ์จึงน่าจะมีการสร้างในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสอง เป็นต้นไป วัดยักษ์เป็นวัดร้างวัดหนึ่งในจำนวนหลายวัดที่ตั้งอยู่โดยรอบวัดใหญ่ชัยมงคลที่เป็นศูนย์กลางของชุมชนแถบนี้ในสมัยโบราณ
เข้าถึงง่ายแล้วนะวัดร้างวัดนี้ ถ้าเกิดท่านที่ชอบเดินทางมาท่องเที่ยววัดร้างที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักเนี่ยก็ลองมาชมกันนะ ชัดเจนเลยครับวัดยักษ์ครับ